เข้าเส้นชัยไปด้วยกัน เข้าเส้นชัยไปด้วยกัน พร้อมที่จะยิงยิงยิงพร้อมจะเป็น king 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 พร้อมที่จะยิง
กลับมาอยู่กันต่อนะคะกับรายการ King of Gamers และการแข่งขันของเราในรอบเก็บคะแนนสัปดาห์นี้นะคะ ก็ถือว่าจบลงเป็นที่เรียบร้อยค่ะ เรามาสรุปตารางคะแนนกันดีกว่านะคะ ว่าตารางคะแนนทีมไหนเป็นยังไงกันบ้าง รวมถึงผู้ที่มีคะแนนสังหารสูงสุดด้วยค่ะ
สรุปอันดับคะแนนหลังผ่านการแข่งขันไปแล้ว 2 แมตช์ทีมที่คะแนนนำเป็นอันดับที่ 1 คือ Poison Bunny คะแนนรวม 50 คะแนน อันดับที่ 2 คือทีม Sapphire Swan 32 คะแนน ซึ่งทั้ง 2 ทีมนี้ล้วนเป็นลูกทีมของ Master Stone ส่วนทีมที่มีคะแนนเป็นอันดับที่ 3 คือลูกทีมของ Master Blue Shark Sassy Seahorse 22 คะแนน และทีมที่รั้งท้ายอยู่ตอนนี้คือทีม Killer Kitten 5 คะแนน ซึ่งเป็นลูกทีมของ Master i2 นั่นเองครับ ยังเหลือแมตช์การแข่งขันเก็บคะแนนอีกถึง 8 แมตช์ครับ รับรองได้เลยครับว่าตารางคะแนนมีเปลี่ยนแปลงแน่นอน เพราะเหล่านางฟ้าเกมเมอร์ของเราฝีไม้ลายมือนั้นโหดจริง ๆ ครับ นางฟ้าเกมเมอร์ที่เป็น Most Kill ประจำสัปดาห์นี้ก็คือน้องไม้ Poison Bunny ที่จัดการไปได้ถึง 9 kill
นี่น้องไม้หน้าตาเป็นแบบนี้นั่นเองนะคะ อยากจะบอกอะไรเพื่อนๆอีก 23 คนที่เหลือไหมคะไมค์
ก็ตำแหน่งนี้ไม่ได้ได้มาเพราะว่าโชคช่วยค่ะ
อาจารย์ พูดขนาดนี้ขนาดนั่งข้างๆกันยังเบะปากใส่เลยอ่ะ มันเพิ่มและสำหรับการแข่งขันวันนี้นะคะ ก็จบลงไปที่เรียบร้อยค่ะ master คะมีอะไรอยากจะพูดคุยกันบอกกันและกัน หรือว่าบอกลูกทีมไหมคะ
ครับผมอ่ะ master สโตนก่อนเลยฮะ
ข้างบนมันหนาวครับผม
เอาผ้าห่มไหม ก็ให้เขาไปก่อนครับสัปดาห์นี้ครับ เพราะว่าสัปดาห์อีกสัปดาห์หนึ่งอะผมจะกลับมาทวงบัลลังก์ผมคืนนะ
มันเหมือนซีซั่นที่แล้วนะ ที่ master บูชาร์กเนี่ยขึ้นมาอันดับหนึ่งก่อนเลย
ขึ้นก่อนเลย
สุดท้ายโดนสโตนนะ ตอนนี้สโตนขึ้นอันดับหนึ่งเดี๋ยวบูชาร์กตบต่อนะ
ตบต่อแต่เดี๋ยวอีก2คนที่เหลือล่ะทั้ง master นี่ master ไอสองเขาจะไม่มีส่วนร่วมเหรอ
อาทิตย์หน้ามาแน่
มาแน่นะ
ขอกลับไปแก้แผนก่อน
อ่ะโอเคฮะ master สองฮะ
ครับยังไงก็เพิ่งแค่วันแรกเกม2เกมแรกนะครับผมยังไงก็ยังมีเวลาเยอะ
ไม่เป็นไรเพราะช่วงนี้ค่อยๆจูนก่อน
ใช่ครับ
นะครับ
ค่ะหลายๆทีมก็ยังมีเวลาในการเรียกได้ว่ากลับไปฝึกซ้อมอยู่เพราะว่านี่คือรอบเก็บคะแนนนะคะเรายังแข่งต่อไปเรื่อยๆนะคะ
ครับผม
เอาละค่ะและสำหรับสัปดาห์นี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะกับผู้สนับสนุนใจดีของเราค่ะ Tencent Game Mercular.com ช็อป gadget ง่ายๆอย่างรู้จริง Steel Series หูฟังไร้สาย School Candy Indie True Wireless King of Gamers Club com และก็ขอฝากติดตามนะคะกับ King of Gamers Club com คลับที่รวบรวมข่าวสาร e-sport และเกมจากทั่วโลก รวมถึงโหวต Popular Vote ด้วยนะคะของรายการเราในซีซั่นนี้นะคะ ที่นี่ได้เลยค่ะ
เราจะกลับมาพบกับความสนุกสนานของกีฬาอีสปอร์ตกันได้ใหม่นะครับ ประจำทุกวันอังคารเวลา 4 ทุ่มครึ่ง ช่อง Amarin TV HD 34 เพราะนี่คือเกมที่ไม่ใช่เกมอีกต่อไปกับ
King of Gamers สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สัปดาห์หน้าเหล่านางฟ้าเกมเมอร์ที่ไม่ได้มีดีแค่หน้าตา
แนนกลับมาแล้วค่ะ
แค่เดินยิงก็ชนะแล้ว
แต่ยังพกความโหดและความดุดันติดตัวมาด้วย
กระจุกอยู่นี้หมดเลยนี่หว่า
มีตัวเดียว
เห็นผมนิ่มจะทิ่มผมเฉยอะครับ
คุณดูปากผมนะ คุณดูปากผมนะ ผมที่หนึ่ง
ไม่รู้ว่าเด็กมันเพิ่งเดินนะเด็กมันเพิ่งโต
ติดตามวิถีกระสุนของพวกเธอได้ใน King of Gamers Season 6 PUBG Mobile
ก็มาดิครับ
Amarin TV.